ห้ามขึ้นแท็กซี่
ห้ามขึ้นแท็กซี่
รถเมล์ก็ไม่ต้องไป
รถเมล์ไม่ต้อง
ห้ามขึ้นรถเมล์
ห้ามแต่งตัวโป๊
ได้ไหมฮะ
เรื่องอะไรครับ
เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้เลยนะฮะคือคุณพ่อผมเวลาอยู่ที่บ้านนะครับคุณอาฮะพี่ฝนฮะคือคุณพ่อผมจะไม่คุยกับใครเลยที่บ้านไม่รู้เป็นอะไรนะฮะคือเหมือนทำตัวเป็นซุปเปอร์สตาร์ฮะ
บ้านอยู่ซอยเดียวกันนะ
อยู่ใกล้กัน
ไม่ใช่เมียคนไหนผมยังไม่รู้
อ๋อไม่รู้คนไหนตัวจริง
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้เลย
เขาเอาปากได้ผมอ่ะผมไม่รู้จักเมียพี่เลยนะ
เข้าใจ
เดี๋ยวให้ดูรูปเดี๋ยวให้ดูรูปเดี๋ยวให้ดูรูปแล้วจำไปนะจำไปเห็นบอกแตงโมเพิ่งแต่งงานใหม่ๆเลยฮะ
ครับผมก็เพิ่งผ่านไป
แต่งแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แต่งงานแล้วนี่ดูรูปนี่
งานแต่งงาน
งานแต่งงาน
เจ้าสาวสวยด้วยว่าเราพูดเก่งพูดเยอะอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ครับ
ภรรยา
หรือว่าพูดเก่ง
ก็ไม่ค่อยพูดนะฮะคือส่วนมากผมจะพูดคนเดียวมากกว่าฮะ คือถ้าพูดสองคนปุ๊บไม่มีใครฟังกันเลยนะฮะทีนี้โอ้โหจูฟาดฟันกันเหลือเกินนะฮะแต่ว่าแฟนของผมเนี่ยค่อนข้างที่แบบเงียบๆหน่อย
พูดคนเดียวเพราะว่าอะไรไหมครับ
ใช่
หนึ่งขอบประตูสกปรกฝุ่น จานไม่ล้างบ้านเขานี่ทานโทษนะฮะ แบบสะอาดแบบโอ้โหกริบเลยนะฮะติดเชื้อย่ามาอีกย่าเป็นคนที่สะอาดมากนะแม่ผมนี่เป็นคนสะอาดมาก
แหมว่าแต่ลูกตัวเองก็เป็นเหมือนกันแหละโอ้ย แม่อยู่บ้านนะโอ้บ้านรกนู่นนี่นั่นโอ้บ่นตลอดเลยนะ
ไม่แล้วสรุปว่าไอ้บ่นไปเนี่ยแล้วใครทำ
เอาทำเองไง เขาไม่ทำไม่มีใครทำ
เหมือนกันคุณไหม
ผมไม่มี
แต่ผมขออนุญาตฟ้องหนึ่งเรื่องได้ไหมฮะ
เรื่องอะไรครับ
เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้เลยนะฮะคือคุณพ่อผมเวลาอยู่ที่บ้านนะครับคุณอาฮะพี่ฝนฮะคือคุณพ่อผมจะไม่คุยกับใครเลยที่บ้านไม่รู้เป็นอะไรนะฮะคือเหมือนทำตัวเป็นซุปเปอร์สตาร์ฮะ คือผมเดินเข้าไปในห้องแบบห้องดูทีวีอะครับแล้วก็เข้าไปพ่อวันนี้ไปไหนไหม เงียบ พ่อวันนี้กินข้าวไหมเงียบพ่อนะฮะพ่อหรือณเดชน์นะฮะ คือไม่คุยแล้วแตงก็เดินไปถามแม่แม่ครับพ่อเขาเป็นอะไรฮะไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่คุยตอนนี้แม่อารมณ์เสียอยู่อย่ามาคุย นะฮะคือจะไม่มีการคุยกันเกิดขึ้นนะฮะแต่พอสักพักหนึ่งต้องปล่อยให้เขาอารมณ์ดีก่อน
พี่ฝนว่ามีสาเหตุ
เพราะอะไรครับ
แตงโมพูดหมดแล้วไง
ไม่มีวิเคราะห์นี่
เพราะอะไรครับพี่บาส
มาพี่บาส
คนลักษณะนี้พออยู่ข้างนอกจะโอ้โหมาดแมนนะใช่ไหมเป็นผู้นำ พอเข้าบ้านปุ๊บอย่างหงอยปุ๊บเนี่ยเรียกว่ากลัวเมีย
รู้จริงรู้จริงรู้จริง
พูดซะตั้งยาวพูดซะตั้งยาวอธิบายสองคำ
แล้วจะพูดทำ
นี่แบบตอนนี้ 16 แล้วใช่ไหมคะตั้งแต่ อยู่กับเพื่อนมามีสังคมโรงเรียนมาไม่เคยได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเลยนะคะ
โอ้โห
ก็พ่อมันเลวอย่างนี้ วิสัยทัศน์ เป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีวิสัยทัศน์
ถ้ามีวิสัยทัศน์ต้องทำไง
ให้ลูกเปิดใช่ไหม
ไม่ใช่ เขาห้าม เด็กเนี่ยเขาต้องตรวจบัตรอายุเท่าไหร่ถึงเข้าได้
ไม่รู้
ไม่เลอะเทอะเหมือนพี่ปล่อย
หวง
คิดว่าจะปฏิเสธ
ไม่ก็ดูห่างๆไม่ได้อะไรหรอกก็ตามกฎกติกาจะไปไหนก็แล้วก็ ถ้าผมไปเองได้ก็ไปถ้าไปไม่ได้ก็แม่ไปถ้าแม่ไม่ว่างผมไม่ว่างก็นักมวยไปแทน
ให้พี่นักมวยไปเฝ้าเลยค่ะ
เขาก็ไม่ได้เฝ้าเขาก็เข้าไปส่งแล้วเขาก็ไป อยู่ยืนอยู่แถว นอกๆอ่ะไม่ได้ไปเฝ้าเลยทำอะไรก็ทำ
นั่นแหละเขาเรียกเฝ้า
ไม่ได้เฝ้าเลย
เฝ้าเลยหัวโบราณขนาดนี้ห้ามอะไรบ้าง
แท็กซี่นี่ก็ไม่ต้องหรอก
แท็กซี่ก็ไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องขึ้น
ห้ามขึ้นแท็กซี่
ห้ามขึ้นแท็กซี่
รถเมล์ก็ไม่ต้องไป
รถเมล์ไม่ต้องไป
ห้ามขึ้นรถเมล์
ห้ามแต่งตัวโป๊
ห้ามแต่งตัวโป๊
ห้ามออกไปเที่ยวกับเพื่อน
ห้ามเที่ยว
ห้ามเที่ยวกลางคืนด้วยค่ะ
โอ้โหนี่บ้าเปล่าวะเนี่ย
บ้าทุกอย่างนะ
ห้ามเที่ยวกลางวัน
ตายแล้วเนอะ
ห้ามเที่ยวกลางวัน
โอ้โหดูหลานมันพูด
ห้ามแต่กลางคืน
ห้างก็ห้าม
เดินห้างก็ห้ามค่ะ
ตายแล้ว
เฮ้ยห้ามที่ไหนฮะ เดินก็เดินเนี่ย
จริงๆคือจะแบบว่าถ้าไปได้นะแต่แม่ต้องไปด้วยก็คือ
ก็ไปแม่ก็พาไป
ไม่เคยได้เดินคนเดียวเลยค่ะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอายุ16แล้วเดินห้าง
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ก็อยากไปไหนแม่ก็พาไป
นั่นแหละ
แต่ว่าไปเองอ่ะไม่ให้ไป
เองไปทำไมอันตราย
ก็ให้เขาไปกับเพื่อนเรียนบ้าง
มันต้องมีเปิดไปกับเพื่อนกับฝูง
แม่ก็ไปด้วยเพื่อนก็มาดิเลี้ยงเพื่อนดี
อย่างแบบล่าสุดงานวันเกิดเพื่อนไม่ให้ไปค่ะเพื่อนเลยต้องมาบ้านตัวเอง
ต้องมาจัดที่บ้านเรา
มาบ้านตัวเองพ่อเลี้ยงอีกลูก
ไม่ยอมให้ไป
โอ้โห
แล้วถึงขนาดว่าพูดไม่เพราะนะ เอามือดีดปากเลย
ดีดปากเลย
ดีดปากตัวเองก่อน
ไม่ใช่
เองก็ต้องดีดปากตัวเองก่อนเวลาพูดไม่เพราะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเด็กๆเนี่ยมันจะหลุดคำ นู่นคำด่านู่นมาปุ๊บเวลามาบ้านปุ๊บผมได้ยินผมก็เป๊ะเลย
โอ้ย
ดุมาก
พูดนั่นเนี่ยฮะ
เลือดออกเลยค่ะ
โอ้โหนี่
ได้ฝึกเป็นนิสัยพอโตขึ้นมาปุ๊บพอไปเล่นเพื่อนพอเพื่อนพูดหยาบปุ๊บลูกผมก็บอกว่า ถ้าพูดหยาบนี้ไม่เล่นด้วยแล้ว
อย่าทำเร็วเหมือนพ่อเพราะพ่อพูดอย่างนี้มาตลอดไง
อย่างแบบว่าผู้ชายทักมาอย่างเงี้ยค่ะพ่อก็ตอบให้นะคะ
ตอบว่าไง
อย่างแบบอย่างนักฟุตบอลอย่างเงี้ยทักมาพ่อก็ตอบไปแบบว่านี่พ่อเบสเองมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนักฟุตบอลเขาก็ไปคุยกันทั้งโรงเรียนเลยว่าอย่าไปทักเบสนะเพราะว่าพ่อตอบอะไรก็เลยไม่มีใครกล้าทัก
โอ้โห
เดี๋ยวถามลูกหน่อยหนูรู้จักห้างพารากอนไหมลูก
รู้ค่ะ
อ๋อรู้จัก
แต่ไม่เคยเดิน
อ๋อเซ็นทรัลรู้ยัง
รู้ค่ะรู้
เดี๋ยวไปถามลูกด้วยว่ารู้จักห้างพารากอนหรือเปล่า
เองก็ไม่แพ้กันหรอวะ
จริงเหรอ
ไอตัวปรึกษาเลยเนี่ยไอ้นี่มาปรึกษาผมเนี่ยเดี๋ยวถึงคิวมันก่อนเดี๋ยวก่อน
มาถึงกำปั้นบ้างนะคะกำปั้นลูกพี่สมจิตนะคะสมจิตบ่อทองนะคะ จอหออันนี้เขาไม่เจ้าชู้นะแล้วเขาชอบเข้าวัดธรรมะธรรมโม
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยยังไง
ออกทางกระตุ้งกระติ้งด้วยเหรอ
ครับ เรียบร้อยเรียบร้อย กำปั้น ชอบไปวัดตั้งแต่เด็กๆครับไปกับแม่ไปกับยาย ต้องถามเขาเองว่าทำไมโตขึ้นตอนเด็กๆผมเคยถามเขาว่าทำไมถึงอยากเข้าวัด
ทำไมครับ
เพราะอะไรลูกอยาก
เป็นเจ้าอาวาสครับ
อยากเป็นเจ้าอาวาส
เดี๋ยว
อยากเป็นเจ้าอาวาส
โตขึ้นมาอยากเป็นเจ้าอาวาส สุดยอด
ทำไมลูกทำไม
เหตุผลว่าทำไมถึงอยากเป็นเจ้าอาวาสคะ
มีคนว่าเยอะด้วยครับ
มีคนว่าเยอะ
คือกำปั้นเนี่ยตอนนี้เขาอายุ15
ค่ะ
IQ เขาต่ำแต่ EQ เขาสูงสมองเขาน้อยกว่าอายุ4ปีตอนนี้เขาอายุประมาณ11 ปีสมองครับ
เทียบเท่ากับ
จะช้าหน่อยสมาธิสั้น
สมาธิ
ครับพอโตขึ้นมาหน่อยนี่ชอบลำแล้วทีนี้
เฮ้ย
ครับ
มันอยากเป็นเจ้าวาดมีคนว่าเยอะ มันไม่สมาธิสั้นเลยอันนี้ยาว
กูคิดเป็นนะ
ไอ้นี่มันจะยึดวัดเลยนะเนี่ย
แล้วล่าสุดนี่มีงานบวชที่ไหนจะลำหน้านาคตลอดเลย ไปลำหน้านาคเพราะอะไร
ลำเพราะอะไร
ชอบลำหน้านาคตอนเด็กอ่ะ เขาประกาศว่าเชิญญาติโยมทั้งหลายฮะมาลำหน้านาคแล้วโตขึ้นก็จะได้เป็น นางฟ้านางสวรรค์ ผู้ชายก็จะเป็นเทวดา
ชอบลำเหรอ
ลำหน้านาคไหนทำไงลำหน้านาค
ตอนเด็กๆเห็นน้องกำปั้นชอบทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะตอนนี้ยังทำอยู่ไหมฮะ
ทำอย่างนี้แหละครับ
ทำไมทำอย่างนั้นนะฮะ
ไม่มีอะไรทำครับ
เดี๋ยว กำปั้นพี่ขอโทษ คือเขาลืมเอาอารมณ์ออกจากบ้านมาป่ะฮะ นี่คือกลับไปเอาอารมณ์ได้นะ
นี่คือตัวเขาเลย
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ดีแล้วไอ้ที่เองปรึกษาพี่น่ะให้มันเรียนอยู่ที่เดิม
นี่ครับ
ลูกพี่ลูกเนี่ยตอนนี้มันจะเข้าที่ โรงเรียนแล้วม.4 แล้วผมบอกเฮ้ยต้องเข้ากรุงเทพเลยอยู่ที่ปากช่องเฮ้ยเข้ากรุงเทพเลยเพราะว่าเด็กมันจะได้เจอเพื่อนฝูงใหม่ๆนะฮะได้โรงเรียนใหม่ๆนะฮะโรงเรียนดีๆลูกเราจะได้มีวุฒิภาวะมากขึ้นอาจจะเรียนช้าไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเพื่อนมันก็พาไปเองแต่พอมาเห็นวันนี้แล้วบอกลูกเรียนที่เดิมมาดีแล้ว
อย่าเข้ามาเลย
อย่าเข้ามาเลยกรุงเทพ
นี่อายุเท่าไหร่นะ
15ครับเขาดีอย่างหนึ่งนอกจากเขาจะ IQ น้อยแต่ว่าเขาเป็นเด็กที่ เรียบร้อยพูดจาเพราะเรียบร้อยแล้วก็อยู่กับพ่อกับแม่ครับดีอย่าง
ก็สำหรับเด็กที่อยาก
มีแล้วเหรอมีแฟนแล้วเหรอ
ครับ
กี่คนแล้ว
2ครับ
2คน แฟน2คนเลยเหรอ โอ้โหอยู่ไหน
ชอบ
ชื่ออะไรบ้าง
หน้าตาแบบไหน
ชื่อพัดลมครับ
ชื่อพัดลม
ชื่อพัดลม
แฟนพัดลมแฟนพัดลม แฟนพัดลมนะ แฟนพัดลมไปจบไป
แฟนเป็นพัดลมนี่อันตรายนะลูก
ทำไม
โอ้มันเกี่ยวขาดเลยนะลูก
เกี่ยวนิ้ว
คนพัดลมคนชื่ออะไรชื่อบาสครับฮะบาสครับบาสคนนี้ครับ
เขาแซวกลับแซวกลับ ตุ๊กครับเห็นบอกว่าบาสนี่ก็เคยมาคุยกับตุ๊ก
ก็คุยเป็นน้องๆก็ไปด้วยกันแบบคือที่โม้อะมันก็โม้สมชื่อ ไอ้ลูกผู้ชายก็มีลูกผู้ชายอีกคน
เห็นบอกว่าโม้ให้ตุ๊กฟังใช่ไหม
ก็บอกพอเจอผมหรอกเฮ้ยพี่บอกไหมผมก็นึกว่ามันมีเรื่องอะไรใหญ่โตบอกพี่ลูกผมเล่นบอลเหมือนกับเมสซี่เลยแบบ
นี่ เล่นแบบเมสซี่เลย
เล่นแบบเมสซี่เล่นโคตรคนนะฮะโคตรเก่งเลยพี่ บอกพี่เชื่อไหมเลี้ยงฟุตบอลนะหลบได้ 4-5 คนน่ะ
โอ้โห
ผมบอกเฮ้ยจริงเหรอคือแบบพยายามที่จะบิ้วว่าให้ลูกตัวเองเนี่ยเก่งพี่ช่วยไปดูมันหน่อยเถอะ
คัดอะไรติดบ้างวะ
โอ้โห
คัดอะไรติดบ้าง
ผมบอกว่าพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊ก ถ้าพี่อยากได้นักฟุตบอลเก่งพี่โทรหาผมเลย ผมไม่ไปฝากพี่หรอก
ใช่ใช่
ผมไม่ฝากอยากได้ลูกผมไป
โทรหาบอกให้โทรหา
นี่ลูกผมนะเมสซี่
โคตรโม้เลยนะ
แต่ดูแล้วเมื่อกี้ลองให้น้องโบ๊ทใช่ไหมฮะเขาลองเดาะบอลดูคล้ายๆเมสซี่เหมือนกันนะฮะ
เป็นไง
เม็ดเดียวครับ
ไปคัดติดบุรีรัมย์นู่นน่ะ
อ๋อติดบุรีรัมย์
เขาเหอตัวเล็กมากพี่พิพัฒน์โอ้โหไปไหนคุยลูกเขาเก่งในรุ่นลูกเขา9ขวบเกิด 50 เก่งเปิดปี
ปี 50เนี่ย
50เก่งมากในทั่วราชอาณาจักรนี่ลูกเขาเก่งสุดไปไหนรู้จักหมด
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้เลย
เก่งจริงมันเก่งจริงคือเด็กเขามีพรสวรรค์ คือมันเก่งจริงเราก็โม้ได้เต็มปากไม่เหมือนลูกนักฟุตบอลส่งไปนักฟุตบอลแล้วกลับมาไม่ได้เตะเลย
เขาไปอยู่อังกฤษ
เขาไปอยู่อังกฤษเลย
ไปล้างจานอยู่นั่น
ล้างจานด้วยฝึกฟุตบอลด้วย
ถูกต้อง
แล้วกลับมา
ล้างจานที่บ้านเรา
ไม่มีสโมสรให้เตะเลยเนี่ย
เขาเรียกว่าไปหาประสบการณ์ความรู้รอบตัว ทำได้หลาย ๆ อย่าง
นี่เอานี่หมายถึงเขาพูดถึงตัวเองว่าไปล้างจานที่อังกฤษเป็นไง
โอ้ยพ่อขายรถนี่ไปส่งเรียนอยู่อังกฤษ ขายบ้านหมดไป3 หลังไปส่งเรียนอังกฤษ เตะเป็นลูกชายเตะ อาชีพใช่ไหม ใช่ไหม
กะจะให้เล่นอาชีพ
พอกลับมาเป็นไง
กลับมาล้างจานเป็นอาชีพ
พ่อครับพ่อครับเราเคยไปเผาบ้านพี่ ไม่เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็จะแบบเห็นพี่บาสตลอดไงฮะพี่บาสเขาคุยเก่งเวลาเราเจอเราก็ตื่นเต้นใช่ไหมเราก็อยากคุยกับเขาเราก็ใส่เลยโอ้โหพี่นู่นนี่น่าจนเขาไม่ได้พูดมากกว่าจะเป็นทำนองนั้นคือเราก็แบบปลื้มประทับใจอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่เพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่าต่อยแล้วปุ๊บได้เหรียญทองโอลิมปิกใช่ป่ะฮะหลังจากนั้นก็ไม่เคยเห็นได้อะไรอีกเลยฮะ ผมก็เลยประทับใจ ครับ เนี่ยผมยังจำภาพนั้นอยู่เลยนะฮะ
นี่คือความประทับใจใช่ไหมคะ
และผมชอบมากเลยหลังจากตอนนั้นนะฮะก็ทำจะไปต่อยกับฝรั่งอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายก็ไม่ได้ต่อย ก็ยังจำอยู่ ใช่ไหมฮะพี่บาส
ครับครับ
ณตอนนี้คือเก็บไว้ใช่ไหมคะเก็บไว้ทุกคำที่เขาพูดเสร็จแล้วไปลงที่ใครคะ
เราโม้สู้ไม่ได้เดี๋ยวเจอพ่อมึงก็แล้วกัน
เห็นบอกว่าโอ้
ถ้าเจอกันนี่ผมไม่ได้คุยอ่ะ
ไม่คืออย่างเด็กสมัยใหม่ฮะเด็กสู้วัยรุ่นไม่ได้
สู้กันไม่ได้โดยเฉพาะตอนที่พี่ตุ๊กเขาเมานี่เห็นบอกว่าเราสบายมากเลยหรือ
โอ้ยสบายเลยขู่เลย
ทำไม
นี่เวลาพี่ตุ๊กเมาเนี่ยตาขวางหน้าหล่อๆอย่างเงี้ย ตอนนี้หน้ารอยิ้มนั่งยิ้มอย่างเงี้ย พอเห็นหน่อยปั๊บเนี่ยพอกลิ่นโชยเฉียดจมูกปุ๊บอย่างเงี้ยตาจะเปลี่ยนสีทันที
อย่างผมเนี่ยนะฮะถ้าอยากจะสนับสนุนให้น้องๆเนี่ยเล่นกีฬาด้วยแบบเฮ้ยลองเตะฟุตบอลต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรครับมันจะได้แบบหนึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ
ถูกต้องฮะ
สองมีรายได้ที่ดีนะฮะ
ถูกต้องครับ
อย่างผมเนี่ยนะฮะสมมุติว่าถ้าออกกำลังกายหรือคุณพ่อเนี่ยโตมาเล่นฟุตบอลแบบเฮ้ยโด่งดังขึ้นมามีเงินใช้นี่ผมเนี่ยนะฮะขับมินิเลยนะครับ
โอ้โหมินิคูเปอร์เหรอฮะ
มินิบัส
ไม่ได้เว้ย แม้แต่พี่น้องชาวไทยที่อยู่บ้านครับอยากออกกำลังกายง่ายๆเลยยืนแกว่งแขนแค่นี้ครับวันละ200 ครั้งเท่านี้ก็ทำให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วแม่ผมอายุ 84 ครับ
แกว่งยังไงฮะ
ไม่เคยป่วยไม่เคยป่วยไม่เคยอายเลยฮะแกว่งแขนทั้งวันฮะ
ครับแกว่งไงฮะ
แมงวีไล่ตาไงฮะ
โอ้ย ไล่อย่างอื่นเขาก็ต้องแกว่งอย่างนี้สิ
เพราะฉะนั้นเล่นกีฬานะครับเพราะเล่นกีฬาถ้าเป็นเลิศสามารถเรียนฟรีได้ตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอกครับนะครับเพราะฉะนั้นกีฬาเป็นยาวิเศษครับ
ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะ
ไม่ได้
อยากเป็นเทวดาใช่ไหมเห็นบอกว่าถ้าได้รำหน้านาคจะได้เป็นเทวดา
เทวดา
ทุกวันนี้ถ้ามี ทุกวันนี้ถ้ามีงานบวชหรือว่าพ่อโดนการ์ดเอาการ์ดไปพ่อนี่มีงานบวชอยู่แล้วพ่อต้องไปนะบางทีของยายโดนการ์ดเอาไปให้ยายยายพาหนูไปงานบวชหน่อยเรานึกว่าลูกเราจะซึ้งแล้วก็ทำว่าอยากบวชอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไปเก็บทานเขา
สนุกไงสนุก
ก็เด็กๆ
ได้เยอะแล้วมันมีความสุขเนาะ
ใส่กระเป๋าตุงมาเลยอ่ะ
ได้เยอะไหมได้กี่บาทประมาณกี่บาทที่เคยไปได้เนี่ย
จำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้
แล้วเอาออกมาที่เอามาแกะใช้ไหมครับหรือว่าเอาเก็บไปที่ระลึก
เก็บไว้ที่ระลึกครับ
เก็บไว้ที่ระลึกเนาะไม่ได้เอามาใช้ซื้อขนมเนาะโอ้ พี่สมจิตทราบได้ไงว่าเขาสมาธิสั้นคะ
ก็เอา ไปพาเขาไปหาหมอครับหมอเขาเช็คสมองเช็คอะไรเขาบอกว่าอายุเขาเนี่ย อายุ15แต่สมองเขาแค่เด็กอายุ11ขวบครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้จากการเป็นเด็กสมาธิสั้นเนี่ยเขาจะชอบ เล่นอะไรแล้วก็เล่นแบบเดิมๆซ้ำๆอย่างดูรายการตีสิบดูจนสามารถเป็นคุณวิทยวัฒน์ได้เลย
โอ้ยอย่างนั้น
เขาดู
เป็นได้ขอดู
คือหมายความว่าตอนที่เขาดูจนรู้ว่าใครจะพูดอะไรหรือดูคอนเสิร์ตพี่ตูนบอดี้สแลมเงี้ย ดูจนจำเนื้อเพลงได้ทั้งหมดบางทีเขาจะมาสอนผมด้วยพ่อท่อนนี้มันร้องอย่างนี้ โซโล่กีตาร์แบบนี้ ดูจนเป็นเดือนๆแล้วก็เบื่อแล้วก็ไปดูอย่างอื่น
อย่างนี้เป็นต้น
อันนี้เป็นพฤติกรรมใช่ไหมคะ
AV ญี่ปุ่นนี่ดูประจำ